ระยองตั้งอยู่บนชายฝั่งของอ่าวไทย เป็นอีกจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลมากมาย ที่สำคัญยังอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ บางหาดทรายมีชื่อเสียงมานาน จึงเป็นแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมาพักผ่อนอยู่เสมอ เช่นหาดแม่พิมพ์ อำเภอแกลงแห่งนี้ คือชายหาดที่ยาวที่สุดของจังหวัดระยองประมาณ 8 กิโลเมตร ไม่เพียงจะเป็นชายหาดที่สวยงาม เหมาะแก่การลงเล่นน้ำทะเล แต่เสน่ห์ของหาดแม่พิมพ์ยังอยู่ที่แนวต้นสนตลอดชายหาด เป็นสิ่งดึงดูดให้นักท่องเที่ยวจำนวนมาก เลือกมาพักผ่อนหย่อนใจที่นี่ ที่หาดแม่พิมพ์ยังมีร้านอาหารอร่อยๆอยู่หลายร้าน ส่วนใหญ่จะเป็นอาหารทะเลสดๆ ที่เราสามารถเลือกวัตถุดิบให้พ่อค้าแม่ค้าปรุงตามเมนูที่เราต้องการได้ทันที ที่นี่คือบริเวณที่แม่น้ำประแสไหลลงสู่อ่าวไทยที่ตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยอง บริเวณปากน้ำประแสเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ปัจจุบันชาวบ้านในชุมชนยังคงรวมกลุ่มการอนุรักษ์วิถีชีวิตดั้งเดิมเอาไว้ไม่เปลี่ยนแปลง สะพานประแสสินสะพานคอนกรีตข้ามแม่น้ำประแสความยาวประมาณ 2 กิโลเมตร เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนกันยายน 2558 เพื่อพัฒนาให้นักท่องเที่ยวสามารถเชื่อมโยงการเดินทางจากจังหวัดระยองไปยังจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดได้ ทันทีที่เปิดใช้งาน สะพานประแสสินได้กลายเป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ของอำเภอแกลง เพราะเมื่อเรายืนอยู่กลางสะพานจะสามารถมองเห็นทะเลบริเวณปากน้ำประแสที่สวยงามได้อย่างชัดเจน บริเวณปากน้ำประแสยังเป็นที่ตั้งของอนุสรณ์เรือรบหลวงประแสที่กลายเป็นสัญลักษณ์สำคัญของชุมชนที่นี่ เรือรบหลวงประแสได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในช่วงการสู้รบระหว่างสงครามเกาหลี โดยทำหน้าที่คุ้มกันเรือลำเลียงน้ำมัน เรือกวาดทุ่นระเบิด รวมถึงการระดมยิงชายฝั่ง รวมระยะเวลาเกือบ1 ปี จนได้รับคำชื่นชมจากพันธมิตรร่วมรบในการปฏิบัติภารกิจครั้งนั้น เรือรบหลวงประแสประจำการรับใช้ประเทศชาติต่อมาอีกนาน จนกระทั่งปลดระวางเมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2543 จากนั้นกองทัพเรือได้ทำการเคลื่อนย้ายตัวเรือทั้งลำมาตั้งเป็นอนุสรณ์ที่ปากน้ำประแสเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2546 เป็นต้นมา ไม่เพียงเรือรบหลวงประแสจะเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยว แต่บริเวณปากน้ำประแสยังมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างศาลกรมหลวงชุมพร ซึ่งเป็นหนึ่งในศาลของพระองค์ที่มีอยู่ทั้งสิ้น 217 แห่งทั่วประเทศไทย พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทรงเป็นพระราชโอรสลำดับที่ 28 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงเป็นผู้วางรากฐานให้กับกองเรือราชนาวี จนได้รับการยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งกองทัพเรือไทย นอกจากนี้พระองค์ยังทรงเชี่ยวชาญการแพทย์แผนไทย จนสามารถรักษาผู้ป่วยได้ด้วยพระองค์เอง จนได้รับการขนานพระนามว่าหมอพร และทั้งหมดนี้ที่ทำให้พระองค์ทรงได้รับการเคารพศรัทธาจากประชาชนทั่วทั้งประเทศไทย นี่คือป่าชายเลนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดระยอง มีเนื้อที่กว่า 15,000 ไร่ โดยมีการจัดสร้างทางเดินความยาวประมาณ 2.7 กิโลเมตร ที่จะพาเราเดินเข้าสู่ความครึ้มเขียวของป่าไม้ชายเลนที่มีลำต้นสูงใหญ่ ก่อนที่จะเปิดออกสู่ทุ่งต้นไม้อันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยสีเหลืองทองอร่าม ต้นโปร่งซึ่งเป็นพันไม้ชายเลนขึ้นหนาแน่นที่นี่ นอกจากจะเป็นส่วนหนึ่งของผืนป่าชายเลนขนาดใหญ่แล้ว ยังเป็นความสวยงามของธรรมชาติที่ถูกแอบซ่อนไว้ ที่นี่เราสามารถยืนมองวิวทิวทัศน์รอบตัวได้แบบ 360 องศา ท่ามกลางสายลมเย็นๆ และทุ่งโปร่งที่เป็นดั่งพรมขนาดใหญ่รายล้อมรอบกายเรา เมื่อยามที่ยอดของต้นโปร่งกระทบกับแสงแดด จะกลายเป็นผืนป่าสีทองอร่ามดูงดงามอย่างยิ่ง สำหรับช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการมาเยือนที่นี่ คือในช่วงยามเช้าที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นมีแสงรำไร หรืออาจจะเป็นช่วงเย็นก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้า ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ภาพที่ประทับใจกลับไป
สวัสดีค่ะ กันนิกาโพธิสัน ผู้จัดการศูนย์กระจายสินค้า บริษัท NTC Overnight Express ประจำจังหวัดระยอง ที่ตั้ง 55/44 หมู่ 4 ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลเชิงเนิน อำเภอเมือง จังหวัดระยอง เบอร์โทรติดต่อ 080-565-6500 เบอร์หน่วยรถส่งสินค้า 085-287-9860 ช่องทางการติดต่อ NTC ระยอง Line NTC ระยอง ID Line 0805656500 TikTok NTC ระยอง NTC 8644 Facebook NTC ระยอง ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจใช้บริการ NTC ค่ะ
มีเพียงหาดทรายและธรรมชาติอันบริสุทธิ์ แต่ระยองยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของไทย นั่นคือเหตุผลที่เราเดินทางมาที่พิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดบ้านดอน อำเภอเมืองระยอง สถานที่สืบทอดมรดกทางภูมิปัญญาการแสดงหนังใหญ่ และเก็บรักษาอนุรักษ์ตัวหนังใหญ่อายุกว่า 200 ปี ซึ่งที่นี่นับเป็นพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่1ใน 3 แห่งที่ยังเหลืออยู่ในประเทศไทย หนังใหญ่แปลตามตัวอักษรได้ว่าหนังสัตว์ขนาดใหญ่ซึ่งบางทีก็สูงกว่า 2 เมตร หนังใหญ่คือการแสดงที่เป็นมรดกวัฒนธรรมอันเก่าแก่ล้ำค่าของประเทศไทยสามารถสืบย้อนกลับไปได้ถึงสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา เดิมหนังใหญ่วัดบ้านดอนมีมากถึง 200 ตัวโดยเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดระยองได้สั่งซื้อมาจากจังหวัดพัทลุงเมื่อปี 2431 เพราะเห็นว่าวัฒนธรรมการเล่นหนังใหญ่เป็นสิ่งควรค่าที่จะอนุรักษ์สืบทอดไว้ ปัจจุบันหนังใหญ่ที่เคยมีอยู่ 200 ตัวได้ผุพังไปบ้างแล้วจึงได้มีการทำเพิ่มเติมขึ้นอีก 77 ตัวเพื่อใช้เล่นแสดงร่วมกับหนังใหญ่ชุดเดิมที่มีอยู่ น่าดีใจที่ชุมชนวัดบ้านดอนยังคงช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมการเล่นหนังใหญ่เอาไว้ผ่านการสืบสานโดยเด็กรุ่นใหม่ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยเหลือการแสดงหนังใหญ่อยู่เพียง2แห่งได้แก่หนังใหญ่วัดขนอนจังหวัดราชบุรีและหนังใหญ่วัดบ้านดอนจังหวัดระยอง ตั้งแต่ครั้งโบราณการละเล่นหนังใหญ่ทั้งหมดจะแสดงเรื่องรามเกียรติ์ซึ่งเป็นเรื่องราวการรบกันระหว่างทศกัณฐ์กับพระราม หนังใหญ่คือการผสมผสานรูปแบบศิลปะแขนงต่างๆเอาไว้ด้วยกันทั้งงานหัตถกรรมวรรณกรรมวาทศิลป์ดนตรีและการแสดง ความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้แสดงถึงความเข้มแข็งของชุมชนในการร่วมกันอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างหนังใหญ่เอาไว้ให้ยังคงอยู่ต่อไปชั่วลูกชั่วหลาน ระยองยังมีอะไรอีกมากที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งผืนดินอันอุดมสมบูรณ์ที่ทำให้ระยองเต็มไปด้วยสวนผลไม้นานาชนิด หลายสวนผลไม้เปิดขายบัตรให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสเยี่ยมชมและสัมผัสกับวิถีทางการเกษตร เช่นที่สวนละไมอำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองแห่งนี้ ด้วยพื้นที่กว่า 700 ไร่ สวนละไมโอบล้อมไปด้วยภูเขา ป่าไม้ธรรมชาติ และแปลงพืชผลนานาชนิด รวมทั้งยังมีบรรยากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี ที่นี่ใช้เวลากว่า 10 ปีในการออกแบบและสร้างสวนจนเสร็จสมบูรณ์ ผังของแต่ละแปลงปลูกถูกจัดวางอย่างเป็นระบบและมีสุนทรียภาพ ที่นี่ยังเป็นสวรรค์ของคนรักผลไม้อย่างแท้จริง เพราะคนจำนวนมากมาที่นี่ด้วยวัตถุประสงค์เดียวกัน นั่นคือการกินบุฟเฟ่ผลไม้ ซึ่งนั่นหมายถึงเราสามารถกินผลไม้เหล่านี้ได้อย่างไม่จำกัดจำนวนจนกว่าจะพอใจ ตอนนี้เป็นหน้าทุเรียนของระยองพอดี เราสามารถพบเห็นร้านขายทุเรียนจำนวนมากได้ทั้งในตลาดและร้านค้าริมถนนของจังหวัดระยอง ทุเรียนเป็นที่รู้จักกว้างขวางในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในฐานะราชาแห่งผลไม้ แต่สำหรับบางคนโดยเฉพาะชาวตะวันตกมักไม่ค่อยพิสมัยกลิ่นของทุเรียนเท่าไหร่นัก ในทางกลับกันสำหรับคนไทยและคนเอเชีย ทุเรียนมีกลิ่นเหมือนสวรรค์และเปรียบเทียบได้กับอาหารทิพย์เลยทีเดียว หรือบางทีทั้งเรื่องกลิ่นและรสชาติของทุเรียนอาจหมายถึงความเป็นเอเชียที่แทรกอยู่ในยีนของเราซึ่งถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อเปิดการรับสัมผัสรสของผลไม้ชนิดนี้ก็เป็นได้ ระยองเป็นอีกจังหวัดหนึ่งที่อุดมไปด้วยทรัพยากรทางการท่องเที่ยวทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้น แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม และกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงเกษตร ความหลากหลายทางการท่องเที่ยวเช่นนี้นับเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของจังหวัดระยองที่เปรียบได้ดังไข่มุกอันแวววาวทางภาคตะวันออกของประเทศไทย